เอาไหมค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ยที่ถือป้ายไฟรถแกรนหน่อยหมายความว่าไง ไม่จับมือกับเรา <laughs> ขอบคุณแกรนมากครับที่มาในวันนี้เพราะว่าในชีวิตของผมเนี่ยผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้มายืนบนเวทีเดียวกับแกรนเดอะสตาร์
ค่ะ ค่ะยินดีมากค่ะเช่นกันค่ะ
นอกจากจะได้ เล่นละครด้วยกันแล้วนะครับผมก็ประทับใจแกรนหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาบน้ำ เรื่องของความน่ารักความมีน้ำใจในกองผมขอบคุณน้องแกรนมากๆนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
น้องแกรนอยากมีอะไรพูดถึงผมให้กับแฟนคลับผมฟังไหมครับ
ก็พูดถึงใน
ความดีความงดงาม
ความดีความชอบ
ในตัวผม
นะคะก็พี่โตโน่เนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากจริงๆคือไม่ว่าใครก็ตามในกองที่เครียดนะคะเขาก็จะเดินเข้าไปให้กำลังใจค่ะดีไหมคะดีค่ะ อันนี้ในแง่ที่ดี ไงคะแต่ว่าเป็นคนดีจริงๆเป็นคนน่ารักจริงๆค่ะ
แกรู้ไหมว่าตั้งแต่เจอแกเนี่ย ถ้าพี่หาอะไรมาให้แกนได้พี่ก็จะหามาให้หมด วันนี้สิ่งที่พี่พอจะให้แกนได้เนี่ย ก็คงจะมีแต่เวทีนี้
ค่ะ
ที่จะยกให้กับแกนคนเดียวเลยรู้ไหม
อืมค่ะ เดี๋ยวนะคะอันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วหรือเปล่าคะเพราะว่าเพลงต่อไปที่ร้องนะก็เป็นเพลงของแกรนแล้วค่ะเวทีนี้ก็ต้องเป็นเวทีของแกรนอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณพี่โตโน่มากจริงๆนะคะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชายทั้งหลายครับจำไว้นะครับถ้าคุณเป็นกุ้ย อย่าไปชอบคนรวย เฮ้ยคุณจะเจ็บเหมือนผม ผมหยอกเล่นนะครับขอบคุณแกรนมากแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกันนะแล้วก็หวังว่า
ค่ะเช่นกันค่ะ
พี่ไก่ มีกระสอบทรายไหมพี่ เอาครับทุกคนครับผมขอมอบเวทีนี้กับแกรนด์เดอะสตาร์
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับแกรนครับครับ
อยากจะรบกวนพี่โตโน่
ครับ
ฝากไมค์นี้ไปหลังเวทีหน่อยนะคะเพราะว่าพอดีว่าแกมีไมค์ส่วนตัวค่ะ เชิญค่ะ
เจ็บจี๊ดเลย
ค่ะก็ขอบ